ครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายในการปลูกผักไฮโดรเล่นๆนะครับ ปลูกกินเองนะครับผม อันนี้ก็ประมาณ สี่สิบ กว่าวันแล้วนะครับ ครบกำหนดจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ก็โตเต็มที่นะครับผม เรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงครับ นี่นะครับผม ผลงานนะครับ ปลูกครั้งที่หนึ่งนะครับผม สุดยอดเลยนะครับ อันนี้คือ สี่สิบ วันนะครับ อันนี้ก็มือใหม่หัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักขึ้นช่ายนะครับผม นี่คือเป็นการทดลองนะครับ ในการปลูกผักคะน้ากับผักขึ้นช่ายนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า วันนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่สองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นแรกเอามาแซมแซมหน่อยนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ฝนนะครับ เมื่อมืดฟ้ามัวดินนะครับ ก็เลยกางร่มให้สักหน่อยนะครับ นี่คือเป็นผักที่จะเอาแปลงปลูกที่จะมาลงผักขึ้นช่ายนะครับ อันนี้ทดสอบทดลองไปแล้วนะครับ อันนี้ประมาณสองอาทิตย์นะครับ นี่คือผักชีลาวนะครับ นี่คือผักชีลาว อันนี้ก็คือผักชีธรรมดานะครับ อันนี้ก็แซมแซมเข้ามานะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปทดลองปลูกผักไฮโดรนะครับ สำเร็จลุล่วงไปนะครับ จบหลักสูตรพอดีนะครับผม คลิปหน้านะครับ หรือเพื่อนๆอยากให้ผมปลูกอะไรนะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ